ช่อง ASMR สุดฉีก เอาใจคนรักสัตว์แสนมุ้งมิ้ง งุ้งงิ้งอย่างแรง สวัสดีครับทุกคน ผม Kolick เอง ปัจจุบันการ ASMR หรือรายการกินจุมกบัง ที่ผู้ชมทุกคนดูแล้วพากันน้ำลายไหลกันเป็นแถบ แต่ในตอนนี้ช่องที่ทำให้วงการกินจุและวงการ ASMR ต้องสะเทือน เมื่อเจอกับช่อง Animal ASMR เป็นช่อง ASMR แนวใหม่ ที่พาเอาเหล่าเจ้าตัวน้อยน่ารัก มาทานอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย ให้เสียงกินที่ผ่อนคลายและน่ารัก โดยมีให้เลือกดูมากถึง สี่ ตัวด้วยกัน คือ หนึ่ง Tortoise Turtle เจ้าเต่าตาใสสุดแบ๊วที่เสียงการกินนั้นแสนกรุบกรอบ ชวนหิวเป็นอย่างมาก สอง Guinea Pig หนูตะเภาสุดกินเก่งที่มาพร้อมความน่ารัก พร้อมแจกความสดใสให้กับทุกคน สาม อีกัวน่า อาจดูแปลก แต่ความสุขุมค่อยกินค่อยแท้ของอีกัวน่านั้น ก็เป็นหนึ่งในเสน่ห์ของมันเช่นกันนะครับ สี่ Snail อีกัวน่าว่าแปลกแล้ว ยังมีหอยทากที่หลายๆคนยังอาจไม่เคยเห็นมาก่อน ว่ามันกินอาหารอย่างไร สามารถลองไปดูได้เลยจ้า นับว่าเป็นรายการที่แหวกแนวไปอีกระดับ กับการนำเอาสัตว์น่ารักมาทำรายการ ASMR หรือรายการกินเก่งแบบนี้ จัดเป็นแนวทางของรายการแบบใหม่ ที่มีความคิดสร้างสรรค์ ความน่ารักน่าเอ็นดูให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยเห็นรายการแนวนี้แบบใหม่ๆบ้างหรือเปล่า สามารถลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เพื่อแบ่งปันสิ่งแปลกๆใหม่ๆ เหมือนรายการ Animal ASMR แบบนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ Kolick ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ